สวัสดีครับทุกคน วันนี้ตอนนี้ ผมอยู่ที่ อำเภอปัว จังหวัดน่าน วันนี้มานอนที่อำเภอปัวเพื่อที่ว่าคืนนี้นอนพักที่นี่หนึ่งคืน เช้าพรุ่งนี้จะเดินทางข้ามไปสปป.ลาวที่หลวงพระบางโดยใช้ด่านห้วยโก๋น เพราะจุดตรงนี้เป็นจุดที่อำเภอที่ใกล้ที่สุดกับที่ ชายแดน ตรง ด่านห้วยโก๋น เพราะฉะนั้นเดินทางมาจากกรุงเทพก็จะมาพักที่นี่ก่อนหนึ่งคืนนะครับ วันนี้เราเลือกพักที่ ริมน้ำปัวแคมปิ้งนะครับ วันนี้เราจะนอนแบบแคมปิ้งสำหรับท่านที่มาที่นี่ ถ้าท่านแบบไม่นอนแบบแคมปิ้งเขาก็มีบ้านพักไว้บริการ เดี๋ยวพาไปดูบ้านพักนะครับ ส่วนตรงบ้านพักเนี่ยจะติดกับ ริมน้ำนะครับ ทางด้านนี้ริมน้ำลงมาจากที่สะพานเราก็จะเห็น แคมปิ้งตรงนี้เลยนะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวผมพาไปเดินไปดู ที่บ้านพัก เผื่อว่ามีใครสนใจที่จะ มาพักที่นี่นะครับ ครับตรงนี้ก็คือบ้านพัก ที่มีไว้ให้เรา ติดต่อเช่ามานะครับ จะมีเป็นหลังๆหลังๆไปนะครับ อยู่ด้านหน้า ด้านหน้าทางนี้หันออกมาจะเป็นริมน้ำปัวนะครับ นี่คือหลังแรก แล้วก็มีหลังที่สองต่อๆไปนะครับ ส่วนก่อนหลังแรกเนี่ยจะเป็นสนามหญ้า เป็นจุดที่เราจะไป กางเต็นท์ เดี๋ยวเรา กางเต็นท์เสร็จปุ๊บเราก็จะทำอาหารกินกันตรงข้างหน้า บ้านที่เราเช่านะครับ หลังจากกางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยก็ไปอาบน้ำ พออาบน้ำเสร็จปุ๊บ เราก็มาแคมปิ้งกันที่ ริมน้ำปัวตอนกลางคืนนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ
เนี่ยเดี๋ยวมันมาพี่สั่งแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเขามาค่ะ ค่ะสั่งเรียกให้ด้วย มะม่วงหิมพานต์ เล
อ้าวทำไมพี่ตึ๊บเปิดไฟไว้อะ
ครับ
ในเต็นท์อะ
เดี๋ยวเจอกันวัน พรุ่งนี้แล้วกัน สำหรับวันนี้ กินอิ่มแล้วก็จะนอนแล้วครับ สวัสดีทุกคน พบกันอีกแล้วเช้านี้ เมื่อคืนนี้ หลับสบายมาก อากาศเย็น ตื่นเช้ามาหมอกจัดมากเลย เดี๋ยวจะพาไปดูบริเวณรอบอ่าริมปัวแคมปิ้ง หมอกหนามาก บรรยากาศดี แล้วก็เมื่อคืนถ้านอนในเต็นท์ก็จะเย็นต้องผ้านวมสองผืน แต่ถ้านอนในบ้านอุ่นหน่อย เดี๋ยวดูบรรยากาศดูหมอก และดูลำธารเมื่อคืนนอนฟังเสียงน้ำไหลทั้งคืนเลย เดี๋ยวดูบรรยากาศโอเคไป ตรงนี้คือด้านหน้าที่เรามาพักนะครับ ข้างล่างจะมีลำธารเสียงน้ำไหลเมื่อคืนเนี้ยทั้งคืน นอนฟังแล้วก็เพลินมีความสุขสำหรับท่านที่มาแคมปิ้งก็จะมีโต๊ะให้อยู่บริเวณนี้นะครับ ที่เราเห็นนี้เรียกว่าลำน้ำปัว ริมปัว ถ้าเป็นเชียงใหม่เขาจะมีอะไรริมปิง ที่นี่ก็เรียกว่าริมปัว โอเค เดี๋ยวเราหาอาหารเช้ากินกันแล้วก็เข้าด่าน แล้วเจอกันครับ
เอาเตรียมเรื่องง่วงกับกับพักก่อนลนพักก่อน
อ้าว ทุกคน ตอนนี้เรามาถึง
เยี่ยว
ด่านชายแดน
ฉี่
ห้วยโก๋นแล้วนะครับ
พี่ขวัญไปฉี่เปล่า
เดี๋ยว เราจะทำเอกสารก่อน แล้วเราจะได้เดินทางเข้าไปในสปป.ลาวนะครับ ตรงนี้คือด่านนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหลังผมนี่เป็นด่านนะครับ เดี๋ยวเราจะเอารถออกตรงด้านนี้นะครับ ไปเข้าไปที่นู่นนะครับ แต่เข้าไปทำเอกสารที่ด่านเนี่ยเขาห้ามถ่ายภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเข้าไปข้างในค่อยไปดูบรรยากาศ